สภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทยร่วมกับสภาสื่อมวลชนไทย องค์กรเครือข่ายสื่อภาคประชาชน สชท จัดงานมอบรางวัลให้กับธุรกิจและผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จ สามารถทำการตลาดและสร้างแบรนด์จนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และได้รับกระแสตอบรับอย่างดีจนได้เสนอชื่อเข้ารับรางวัล ได้แก่ แบรนด์เพรียรักแบรนด์ แบรนด์ชื่อดังจากประเทศกัมพูชา ภายใต้การบริหารงานของคุณเพียรักรอม ที่ล่าสุดการันตีโดยการคว้ารางวัลถึง 2 รางวัลใหญ่จากประเทศไทย กับรางวัล AEC Quality Award 2024 และ BEAUTY BIZ Award 2024 ท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เพียรักรอมค่ะ
ค่ะชื่อเพียระนะคะเพียระรมค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์ฟิตดีค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะผลิตภัณฑ์คือเกี่ยวกับอาหารเสริมของผู้หญิงอะค่ะเกี่ยวกับภายในของผู้หญิงค่ะแบรนด์เพียระแบรนด์ค่ะผลิตภัณฑ์ชื่อฟิตดีค่ะเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่าปัญหาของผู้หญิงอะคือเยอะค่ะคือแบบเกี่ยวกับปัญหาที่แบบตกขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเยอะได้ประมาณ1ปีแล้วค่ะตอนแรกคือมีปัญหาแบบมีปัญหาตัวเองอะค่ะแล้วก็แบบ อยากดูแลภายในด้วยอยากให้ผู้หญิงทุกคนรักตัวเองอะค่ะ คือแบบดีค่ะคือแบบปัญหาก็แบบที่เป็นมาก่อนคือหายจากค่ะสำหรับผู้หญิงที่แบบว่าอยากดูแลภายในนะคะคือแบบแนะนำกับฟิตดีได้นะคะคือแบบ ดูแลจากภายใน มาถึงภายนอกโปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมี1กระปุก390นะคะ2กระปุก750 3กระปุก1,100ค่ะค่ะคือแบบทักไปในเพจได้เลยนะคะเพียระแบรนด์ค่ะ จ้าสำหรับបងបងអូនអូនដែលថាកើតចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹង Fit D ណាចាគឺបងបងអាចកំងទិញតាម page បានណាឬក៏ជាមួយនឹងតំណាងចែកចាយក៏បានដែរពីព្រោះអីពេលនេះ Fit D របស់យើងគឺមានទទួលតំណាងចែកចាយគ្រប់ខេត្តក្រុងតែម្ដងណាចាមិនថាថៃឬខ្មែរទេគឺមានហើយ។